สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ 1 2 3 สวัสดีนะครับนายยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะประจำในวันอังคารที่ 23 มีนาคม 2564 นะ ขึ้น 11 ค่ำเดือน 5 ปีฉลูวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ เพราะว่าเป็นวันโลกาวินาศนะครับ วันโลกาวินาศนี่ก็หมายความว่า หาความเจริญไม่ได้ นะในดวงชะตานะครับ โอเค อันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของความฝัน กันอย่างรวดเร็วเลยนะ สำหรับผู้ที่ฝันเนี่ยในขึ้น 11 ค่ำ ความฝันเนี่ยจะเป็นจริงตามคำทำนายนะครับ แต่ต้องรอไปอีกหลายวันในภายหลัง นะ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการใส่เสื้อผ้าชุดใหม่สระผมตัดผม ทำเล็บทาน้ำมัน เพราะฉะนั้น <laughs> ตัดผมตัดเผ้าเนี่ยตัดเล็บเนี่ยถือว่ามีคนชอบมากเลยนะ นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอังคาร มีทุกข์มากนะไว้ให้คุณใส่ชุดเก่าไปก่อน สระหัวใหม่ในวันอังคารจะชนะศัตรู นะใครที่มีศัตรูเยอะๆนะก็ให้สระผมในวันนี้ถึงจะดี ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ ตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หายทาน้ำมันในวันอังคารพลัดพราก ที่อยู่นะครับ โอเคนะมาถึงเสี่ยง CMC ประจำวัน กันอย่างรวดเร็วเลยนะ CMC ประจำในวันนี้ได้ใบที่ ปิ้ง วันนี้ได้ใบที่15 15นะ ช่วงชะตาท่านในช่วงนี้ก็อาจจะมีอุปสรรค นะครับระวังเรื่องเสียหายซึ่งมาจากเพศตรงข้าม นะหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเพราะคุณไม่ควรที่จะมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆ นะจะต้องดูให้ดีนะครับในดวงชะตาสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้จะมีอุปสรรค ซึ่งนำไปสู่ปัญหาต่างๆอีกมากมาย ความรักของคุณเนี่ยในช่วงนี้ถือว่าจะมีอุปสรรคเข้ามามากมายด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนนะครับ ในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ ถือว่าท่านเนี่ยนะอาจจะเกิดปัญหาที่ไม่คาดคิดส่งผลให้ท่านเนี่ยมีขาดทุนได้มีเรื่องเสียหายได้ต้องระวังนะครับ ในเรื่องของการหางานทำต้องรอคอยไปก่อน คะแนนสอบในวันนี้ถือว่ายังไม่ดีนักนะในเรื่องของคะแนนสอบ การแข่งขันต่างๆนะครับมาถึงช่วงปรากฏการณ์ ผ่าดาว today กันอย่างรวดเร็วเลยนะงั้นดวงชะตาประจำในวันนี้สีที่ควรเว้นให้เว้นสีเหลือง นะครับเว้นสีเหลืองไม่ค่อยดีนะคนเกิดในวันจันทร์เนี่ยห้ามเสี่ยงโชคเพราะไม่มีโชค ให้ระวังการถูกหลอกถูกลวงแล้วก็ระวังการตกน้ำตกท่า เป็นสำคัญนะครับ และสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีชมพูสีม่วงสีส้มสีดำเป็นต้น สีที่ดีสุดๆเลยในวันนี้ก็คือสี ส้มนะสีหมากสุกสีบุษราคำได้ นะในดวงชะตาของคุณอัญมณีก็คือบุษราคำ สามารถใส่ได้ นะแล้วก็จะนำโชคลาภหรือสิ่งที่ดี มาให้กับดวงชะตาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีชาวลัคนาราศีมีนแล้วก็ชาวลัคนาราศี ธนูด้วยเช่นกัน <coughs> นะครับ ทิศที่ดีก็จะมีตะวันตกแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะเพราะฉะนั้นดวงชะตาเนี่ยนะครับของคนที่ ไม่ดีประจำวันก็คือคนที่เกิดในวันจันทร์ไม่คุณต้องระมัดระวังให้มากและดาวจันทร์อยู่ที่ไหนให้ระวังอุบัติเหตุเรื่องเสียหายต่างๆนะครับอย่างที่บอกเนี่ยในเรื่องของการตกน้ำตกท่าเพราะฉะนั้นอย่าไปใกล้ น้ำใกล้ท่าที่ไหนนะ ในวันนี้ต้องไม่ประมาทนิดนึง นะในดวงชะตานะครับ วันนี้อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะดาวพระศุกร์ ก็ วันนี้ยังติดพิษนาคอยู่ยังไม่ค่อยดี <laughs> นะอย่างที่บอกในพิษนาคก็คือเป็นอันตราย นะครับหรืออาจจะทำให้เดือดร้อนด้วยประการต่างๆเพราะคุณต้องระมัดระวังภัยทางน้ำ นะแล้วก็การมีแผลเรื้อรังรักษายากนะครับแล้ววันนี้ดาวพระจันทร์ก็จะย้ายราศี จันทร์ย้ายเนี่ยเป็นเกษตรนะครับหมายถึงได้เจ้าเมืองในดวงชะตาเนี่ย เวลา โมง7 นาทีเป็นต้นไป นะ10 โมง 7 นาทีเป็นต้นไปก็ถือว่าจะมีความมั่นคงที่ดีในดวงชะตา ถือว่าช่วงนี้คุณก็จะมีเสน่ห์ นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าดีนะให้พยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะแต่วันนี้ดาวจันทร์ไม่ค่อยดีก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับการตกน้ำตกท่านะ โอเคต่อมาเลยจะมาพูดถึงในเรื่องของโดยรวมการงานเพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องปล่อยวางไว้ดีที่สุด นะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำ ในเรื่องของเอกสารนะหรือรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วนแล้วคุณก็ยื่นเสนอไปกับธนาคารได้เลย มีโอกาสประสบผลความสำเร็จแต่สิ่งที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็คือความรักวันนี้มีเรื่องทุกข์ใจสูญเสียหรือพลัดพราก นะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอาจจะไม่ได้คุยกันมีเรื่องอึดอัดใจ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะในดวงชะตาในเรื่องของความรัก นะครับมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษเลยนะ ชาวราศีเมษเนี่ยในดวงชะตาคุณในเรื่องของการงาน ดาวการงานคุณเนี่ยเป็นเกษตรถือว่ายังมีความมั่นคงที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะถือว่าคุณมีโอกาสที่จะมีอำนาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของงาน นะ ญาติพี่น้องอาจจะไม่ค่อยดีนะ มักเอารัดเอาเปรียบคุณ นะครับการเงินก็ถือว่ายังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่ต้องประหยัดในการใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง ในดวงชะตาส่วนในเรื่องของ ความรักของคุณเนี่ยก็ต้องระมัดระวังประคับประคองไว้นิดนึง นะให้ระวังในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าเพราะดาว ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยดาวอังคารเจอราหูอยู่ภพการเงิน นะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้านะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ยในเรื่องของงานวันนี้ถือว่ามีความมั่นคง มีความเป็นปึกแผ่นที่ดี นะครับในเรื่องของการเงินดาวการเงินก็ถือว่าจะมีดอกมีผลมีกำไรที่ดีเข้ามาในดวงชะตาของคุณ นะส่วนในเรื่องของความรักวันนี้ คู่ครองก็ดูแลเอาใจใส่ดี นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรมากมาย ในดวงชะตาของคุณนะแต่ให้ระวังในเรื่องของการเดินทางการติดต่อสื่อสารหรือเพื่อนฝูง นิดนึง นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยวันนี้คุณจะมีเรื่องเสียเงินเสียทอง ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะส่วนในเรื่องของงานของคุณเนี่ยให้ระวังในเรื่องของคดีความนะครับห้ามใช้อารมณ์เป็นอันขาดไม่ค่อยดี ในดวงชะตาของคุณ ส่วนในเรื่องของความรักก็ต้องประคับประคองต้องใจเย็นๆเข้าไว้ นะแต่ในช่วงนี้ให้คุณไปลุยในเรื่องของงานจะดีกว่านะครับของชาวลัคนาราศีเมถุนนะ ในช่วงนี้ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยวันนี้เนี่ยดวงชะตาของคุณไม่ค่อยดีนะ นะครับระวังอุบัติเหตุมีปัญหาอุปสรรคแต่ในเรื่องของการงานก็ถือว่าได้งาน ประสบผลความสำเร็จความรักก็ต้องใจเย็นนิดนึง นะวันนี้คนรักคู่ครองของชาวราศีกรกฎเนี่ย จะดูดุมากเป็นพิเศษ ในดวงชะตา นะครับส่วนเรื่องของการเงินวันนี้ก็ถือว่าได้รับการสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของเงินเงินทองทอง นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวการงาน ก็ไปอยู่ในภพมรณะ นะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการเดินทางในเรื่องของการงาน นะครับส่วนการเงินเนี่ยก็ยังมีรายจ่ายอยู่ไปกับเพศตรงข้าม นะแต่ทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่นี่ก็มีโอกาสที่จะมีรายรับเข้ามาด้วย เช่นกันนะครับในดวงชะตาของคุณ แล้วก็ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนรักคู่ครองก็นำโชคลาภมาให้นะมีความมั่นคงที่ดี ในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันเนี่ยดวงชะตาวันนี้ให้ระวังเจ็บป่วยไม่สบายมีปัญหาอุปสรรคนะครับ ระวังไมเกรนจะขึ้นหัวด้วยนะในดวงชะตาของคุณ ส่วนในเรื่องของ การเงินเนี่ยวันนี้ถือว่าให้คุณขยันให้เต็มที่ไปเลย นะจะมีเงินมีทองเข้ามาจำนวนมากนะประสบผลความสำเร็จ ส่วนความรักของคุณก็ถือว่าคนรักคู่ครองเนี่ยก็จะนำโชคลาภมาให้ด้วยนะ ของชาวลัคนาราศีกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ราศีตุลในเรื่องของงานวันนี้ถือว่าจะมีความมั่นคงที่ดีแต่ก็ต้องระวังเรื่องเสียหายนะคุณจะต้องระมัดระวังคอยแก้ไขปัญหา ในสิ่งต่างๆให้ดียิ่งขึ้น ในดวงชะตาคุณแต่เรื่องของการเงินเนี่ย เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในดวงชะตาของคุณนะในเรื่องของการเงินการทอง ความรักก็ยังไม่ค่อยที่จะโดดเด่นสักเท่าไหร่ นะในดวงชะตาคุณเพราะฉะนั้นคุณจะต้องใจเย็นๆให้มากในช่วงนี้ ของชาวลัคนาราศีตุล นะครับ ต่อมาอย่างรวดเร็วเลยชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกในเรื่องของการงานดาวพระอาทิตย์ในวันนี้ก็ถือว่าได้รับการสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะได้ทำงานใหญ่ๆด้วย นะครับส่วนการเงินเนี่ยดาวการเงินวันนี้โดดเด่นมากจะมีโชคลาภในเรื่องของเงินเงินทองทอง นะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคนรักคู่ครองก็มีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ดูดีและทันสมัย ดียิ่งขึ้นนะในดวงชะตา ต่อมา ชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องของการเงินวันนี้ ถือว่าทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จ สมหวังในดวงชะตาหาเงินหาทองได้ นะครับวันนี้ความคิดของคุณเนี่ยจะส่งผลให้คุณในประสบผลความสำเร็จ มีรายได้ที่ดีในดวงชะตาแต่คุณอาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจ นะในเรื่องของความรักมีปัญหาอุปสรรคก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย ในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมาเลยชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรวันนี้คุณจะมีโชคลาภเข้ามา มีอำนาจวาสนาที่ดี มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายในสิ่งต่างๆนะครับ ส่วนในเรื่องของ การงานเนี่ยวันนี้ถือว่าคุณจะต้องขยันให้มากยิ่งขึ้น จะประสบผลความสำเร็จ นะ มีโอกาสที่ดีนะครับในเรื่องของงานของคุณ นะ แต่ให้ระวังในเรื่องของความรัก มีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่ค่อยดีในดวงชะตาในเรื่องของความรักนะ ต้องใจเย็นๆ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ชาวราศีกุมเนี่ยของคุณเนี่ยยังมีเกณฑ์การรายจ่ายวันนี้ไม่ควรจะเสี่ยงโชค นะครับ เพราะไม่มีโชคให้ระวังในเรื่องของคดีความ นะในดวงชะตาของคุณแต่ในเรื่องของการงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นปกติ นะไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆมากมายในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยโดยในดวงชะตาของคุณถือว่าดาวการเงินก็ถือว่าได้เงิน นะครับ แต่อย่าไปคาดหวังอะไรมากมาย เพราะมันมีโอกาสที่จะพลิกผันได้ตลอดเวลา ให้ระวังจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวาร นะครับ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคการพนันขันต่อต่างๆ ก็ต้องระวังไว้ด้วย นะ อาจจะมีปัญหานะครับ ต้องระมัดระวัง แล้วก็ในเรื่องของงานวันนี้ถือว่าจะมีโชคลาภ สมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตา แต่ให้คุณระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาและก็ในเรื่องของเอกสารด้วยนะครับ ของชาวลัคนาราศีมีนนะ โอเคนะครับตอนนี้มาถึงเสี่ยง เซียมซีประจำวัน เสี่ยงยิปซีนะ ไพ่ประจำวันว่าดวงชะตาในวันนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ ชึบ ใบที่สอง <coughs> ใบที่สาม นะ โอเคนะครับให้เวลา10 วินะเริ่ม เจ๊กโงซาสีโงชิป่วยก็จักเนี่ย ครบแล้วคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ครับราชาถือเหรียญ นะครับเพราะฉะนั้นการเงินดีแน่นอนไม่ได้มีปัญหาใดๆมีโอกาสได้เงินก้อน นะครับในด้านของการงานถือว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถที่ดีถ้าทำอาชีพเกี่ยวข้องกับธนาคารติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่จะราบรื่นได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดี ความรักของคุณเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะ ไม่เป็นคนที่ติดต่อไปหาคนรักคุณจะรอให้คนรักติดต่อกลับมานะเพราะว่าคุณถือว่าคุณไม่ได้ผิดอะไร นะอาจจะหยิ่งอยู่บ้างนะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้พบ The Empress นะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยวันนี้งานการงานเกี่ยวข้องกับศิลปะต่างๆของสวยของงามการเกษตรในวันนี้อาจจะเสร็จไม่ตามกำหนดมีเกณฑ์การที่ต้องแก้ไขปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยก็อาจจะล่าช้าไปบ้างแต่ก็จะได้รับเงินแน่นอนนะครับ ในเรื่องของความรักก็ถือว่ามีความสุขดีในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่3วันนี้คุณได้ป๊อก3ดาบ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณในเรื่องของความรักเนี่ยมีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจ พลัดพรากบางคนอาจจะมีเกณฑ์การเลิกลาหย่าร้างกัน ในเรื่องของการงานก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับให้ระวังจะมีปัญหากับหุ้นส่วนมีความขัดแย้งการเงินก็ระวังเงินหายมีเรื่องเสียทรัพย์ นะในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเคอันนี้คือคำทำนายไปก่อนโดยภาพรวมในดวงชะตาทั้ง12ราศีนะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ นะครับแต่รอคิวนิดนึงนะเดี๋ยวต้องใจเย็นๆนะครับรู้ว่าหลายคนรีบก็รีบกันทุกคนนะอาจารย์ทำไม่ทันหรอก นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ